นีสาธรณะวิโน์ลัคณะอดีศรก้าวไกลได้อภิปรายในสภาถึงประเด็นเรื่องของหนี้สาธารณะนะโดยกล่าวว่าหนี้สาธารณะ,ะที่ประชาชนต้องแบกรับหรือประชาชนต้องแลกรับกับความจำกัดจำเขียในการพัฒนาประเทศ การพัฒนาการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการปรับปรุงสวัสดิการเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหนี่สาธารณะมากขึ้นรัฐบาลก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปใช้นี่เงินที่จะเอามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็ย่อมเยาวลงเงินที่จะเอามาปรับปรุงคุณภาพชีวิต เอามาปรับปรุงสวัสดิการเอามาปรับปรุงเรื่องของบริการสาธนารณสุขให้กับประชาชนก็ลดน้อยถอยลงตามลำดับท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรธลักษนาดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีราย,ยชื่อพครรคก้าไกลครับวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากนะครับที่ได้นําเสนอร่างแก้ไขกฎหมายนะครับพระราชบัญญัติวินัยการเงินกรรันคลังนะครับในวาระที่1นนะครับในห่วงเวลาเดียวกันกับการพาิจารณา งบประมาณปี2 5 6 8ท่านประธานครับผมขออนุญาตย้อนกลับนะครับไปจังหวะในการที่จะพิจารณานะครับร่างงบประมาณเนี่ยตั้งแต่ปี2,563หรือก่อนหน้านั้นเรื่อยมาครับจากปี63 64 65 66 67 68ถ้าท่านประธานและเพื่อนสมาชิกนะครับได้เข้าไปอ่านในข้อสังเกตนะครับก็จะพบว่ามีกรรมธิการนะครับพิจารณาร่างงบประมาณทุกปีงบประมาณ ตั้งข้อสังเกตในเรื่องของเงินนอกงบประมาณอยู่ทุกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินนอกงบประมาณของเหล่าทัพต่างๆถามว่าทำไมเพื่อนสมาชิกตลอดจนคณะกรรมิการพิาณาร่างงบประมาณทุกท่านถึงให้ความสำคัญกับเงินนอกงบประมาณก็เพราะว่าครับถ้าเรารู้ข้อมูลของเงินนอกงบประมาณและศักยภาพในการหาไรายได้ที่เเป็นนนงิอกที่เป็นเงินนอกงบประมาณจากหน่วยราชการต่างๆโดยเฉพาะกองทัพ ก็จะทําให้สภาแห่งนี้ตลอดจนรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะวางแผนงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยํามากขึ้นหมายความว่ายังไงครับท่านประธานครับหมายความว่าสําหรับกองทัพหรือหน่วยงานใดก็ตามที่มีขีดความสามารถในการหารายได้ของตัวเองแล้วสามารถพึ่งพาแหล่งรายได้ของตัวเองแล้วรัฐบาลก็สามารถที่จะจัด,จดงบประมาณในลักษณะที่ย่อมเยาวลงเสียหน่อย เพื่อจะได้การงบประมาณส่วนนั้นไปให้กับหน่วยงานที่จําเป็นในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าบําบัดทุกบํารุงสุขหรือไปเพิ่มในส่วนของสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนหรือลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือไปเอาไปทําในโครงการที่ใช้ในการฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นกลางยาวผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ปัจจุบันครับอย่างที่รู้กันครับ สมาชิกทุกท่านคณะกรรมาการพิจารณางบประมาณปี68ที่กําลังพิจารณากันอยู่วันนี้กลาโหมเข้าก็ต่างก็รู้กันดีครับว่าถ้าเงินนองงบประมาณไม่มีความโปร่งใสตรวจสอบไม่ได้ไม่สามารถตรวจสอบได้ถูกต้องตามหลักการทางบัญชี <S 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 การวางแผนงบประมาณทั้งหมดก็จะขาดประสิทธ,ธิภาพโดยสิ้นเชิงดังนั้นครับนี่คือเหตุผลใหญ่ที่สุดในการที่ผมเสนอแก้ไขพรบรวินัยการเงินการคลังในครั้งนี้ครับ ซึ่งจะมีทั้งสิ้นอยู่3ส่วนด้วยกันที่สำคัญสำคัญนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับผมเสนอแก้ไขในมาตราที่28ครับเดิมครับพรบฉบับนี้นะครับระบุเอาไว้โดยสังเขปผมขออ่านและก็สรุปโดยสังเขปก็แล้วกันนะครับ โดยโดยสรุปนะครับในมาตราย8ระบุเอาไว้ว่าในการดำเนินโครงการของรัฐบาลที่รัฐบาลต้องรับภาระชดเชยค่าใช้จ่ายหรือต้องยอมรับการสูญเสียรายได้ในการดำเนินนโยบายนั้นก็คือ,คอนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับกฎหมายระบุว่าให้กระทำได้ในเฉพาะ ที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของกฎหมายเพื่อฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนหรือเพื่อเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูประชาชนที่ประสบกับผลกระทบจากสาธรารณภัยและวินาศกรรมต่างๆกฎหมายยังระบุเอาไว้ครับว่าคณะรัฐมนตรีจะต้องพิจารณาภาระทางการคลังที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคตผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจากการดําเนินนโยบายและแนวทางการบริหารจัดการภาระทางการคันทางการคลังของรัฐและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นโดยภาระที่รัฐต้องรับชดเชยค่าให้จ่ายในการดําเนินนโยบายต้องมียอดคงค้างไม่เกินกว่าอัตราที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกําหนดกฎหมายเขียนไว้รัดกุมมากๆครับซึ่งการพิจารณาภาระทางการคลังที่อาจเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยที่รัฐบาล ให้ความสําคัญในมาตราย8นี้ตามที่ผมได้นําเรียนไปครับเป็นเรื่องที่สําคัญมากเพราะการดําเนินนโยบายก็ต้องคํานึงถึงภาระทางการคลังการสูญเสียไรายได้ที่อาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่คนที่ควรรู้ที่สุดไม่ใช่คณะรัฐมนตรีครับแต่เป็นใครครับท่านประธานครับเป็นประชาชนครับที่เป็นผู้ที่ต้องแบกรับภาระและต้องเสียภาษีและเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินประชาชนหลายคนบอกกับผมว่าอา้าวรับภาระยังไงไม่เคยมีรัฐบาลไหนมาทวงเงินออกจากกระเป๋าฉันเลย นี่สาธารณแต่นี่สาธารณที่ประชาชนแบกรับต้องแลกมาด้วยกับข้อจำกัดหรือความจำกัดจำเขียในการพัฒนาประเทศการพัฒนาการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการปรับปรุงสวัสดิการเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถ้านี่สาธารณมากขึ้นรัฐบาลก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปใช้นี่เงินที่จะลงเงินที่จะเอามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานก็ย่อมเยาวลงเงินที่จะเอามาปรับปรุงคุณภาพชีวิต เอามาปรับปรุงสวัสดิการเอามาปรับปรุงเรื่องบริการสาธารณสุขให้กับประชาชนก็ลดน้อยถอยลงตามลำดับนี่คือภาระการใช้หนี้ของพี่น้องประชาชนที่ต้องแบกรับทั้งในปัจจุบันและอนาคตประชาชนที่ว่านั้นหมายรวมถึงประชาชนคือลูกหลานของเราที่วันนี้เขายังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำนะครับด้วยเหตุนี้ครับผมจึงเสนอให้เพิ่มประโยคครับในวรรคที่สครับเพราะคนที่พึงรู้ที่สุดคือประชาชนครับจึง แก้ไขเพิ่มเติมนิดเดียวเท่านั้นครับในมาตรา28โดยให้ใส่ประโยคที่ว่าให้รายงานยอดคงค้างดังกล่าวต่อสาธารณะผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงการคลังเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมและก็กำกับติดตามการดำเนินการนโยบายของรัฐบาลซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรนะครับจะรายงานให้ประชาชนทราบเพิ่มเติมก็ไม่ใช่เป็นปัญหาครับเพราะในมาตราที่29 ในเรื่องของผลสำลิตของการดำเนินการทางนโยบายก็ยังกำหนดให้เปิดเผยต่อสาธารณะและประชาชนได้ทราบเลยครับดังนั้นยอดคงค้างต่างๆภาระทางการคลังต่างๆจะเปิดเผยให้กับประชาชนผู้ที่ต้องเป็นผู้แบกรับทราบร่วมด้วยก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดยกตัวอย่างง่ายๆครับที่กำลังฮือฮากันอยู่กำลังพูดถึงกันอยู่อย่างโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐบาลมีภาระทางการคลังก้กอนมหาศาลเนี่ยนะครับโดยมาจากงบ67 1, 1 75,000ล้านบาทงบปี6 8 1 5 2 0 7 1 0 0 52,700ล้านบาทนะครับผ่านทกศก็1 72,300ล้านบาทรวมแล้วก็ประมาณ5 0 0 0ล้านผมว่าพี่น้องประชาชนควรต้องรับทราบถึงภาระทางการคลังที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตและผลกระทบต่อการดำเนินนโยบายด้วยนะครับ ดังนั้นการแก้ไขในมาตราที่28ก็จะทําให้ประชาชนได้ติดตามกํากับนโยบายของรัฐได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับส่วนที่2ครับส่วนนี้คือไฮไลท์เลยครับคือเงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะของกองทัพนะครับในมาตรา61วรรค2ครับแต่เดิมนะครับระบุเอาไว้โดยสังเกตว่าเงินนอกงบประมาณให้มีเท่าที่จําเป็นเพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่หรือการดําเนินงานตามวัตถุประสงค์ของการมีเงินนอกงบประมาณนั้น เงินนอกงบประมาณของหน่วยงานของรัฐให้นํามาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังหน้าประโยคต่อไปครับเว้นแต่จะมีกฎหมายหรือได้ทําความตกลงกับกระทรวงการคลังไว้เป็นอย่างอื่นข้อนี้ครับในมาตราที่หกเศษเป้าประสงค์สําคัญคือต้องการให้การจัดการเงินนอกก็ประมาณมีความโปรง่งใสครับนะฮะและที่ผ่านมาครับที่ผมได้นําเรียนในขั้งต้นคณะกรรมิการวิสามัญพิจารณาร่างงบประมาณ ก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ทุกปีไปดูรายงานข้อสังเกตได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินนอกงบประมาณของกองทัพที่มีสูงถึง18,00 0ล้านบาทหรือประมาณ8%ของงบกลาโหมเนี่ยนะครับก็ถูกตั้งข้อสังเกตจากคณะกรรมาการงบประมาณมาโดยตลอดการที่กองทัพและหน่วยงานอื่นของรัฐนะครับจะบริหารจัดก,การเงินนอกงบประมาณด้วยตัวเองเนี่ยผมยืนยันว่าสามารถทําได้ครับแต่ควรต้องมีกฎหมายกํากับเอาไว้อย่างชัดเจน มีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติตราเอาไว้อย่างชัดเจนเพื่อให้การจัดการเงินนอกงบประมาณมีความโปร่งใสมีการตรวจสอบทางบัญชีที่ถูกต้องการที่กองทัพนะครับทำเพียงข้อตกลงกับกระทรวงการคลังเพียงเป็นกระดาษ A4 ไม่กี่แผ่นไม่กี่หน้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลครับผมอ่านในรายงานสอบถามความคิดเห็นตามมาตรา7% 7รท่านประธานมีหลายหน่วยงานราชการผมขออนุญาตติิตงสักนิดนึง อ้างแต่ว่าถ้าทําเช่นนี้แล้วจะไม่สะดวกถ้าเป็นเงินของอธิบดีเป็นเงินของท่านเองท่านจะเอาความสะดวกจะไปซื้อไปจ่ายไปใช้อะไรผมไม่ว่าแต่เงินนอกรบประมาณ,มาณก็เคยมีคําวินิจฉัยของสารรัฐมนูนไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าคือเงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนจะเอาความสะดวกเข้าว่าไม่ได้ต้องเอาความโปร่งใสเป็นที่ตั้งเอาการตรวจสอบได้เป็นที่ตั้งครับดังนั้นครับ การมีเอกสารเพียงข้อตกลงไม่กี่แผ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลด้วยเหตุนี้นะครับจึงทําให้ธุรกิจกองทัพเสนาพาน,นิชต่างๆอยู่ในแดนสนธยาและสิ่งต่างๆเหล่านี้จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อกองต่อกองทัพไปเรื่อยๆยิ่งอ้างว่าเป็นความลับยิ่งอ้างว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงยิ่งทําให้ประชาชนตั้งคําถามถึงความโปร่งใส ว่าการที่กองทัพมาทํามาหากินกลายเป็นเรื่องความมั่นคงไปได้อย่างไรหรือเป็นความมั่นคงในกระเป๋าของนายพลคนไหนกันแน่แล้วทําไมต้องลับครับหรือแท้ที่จริงแล้วมันรับจริงๆแต่เป็นเรื่องที่รับรับ,ล,บล่อๆผมจึงเสนอให้การจัดการเงินนอกข้ประมาณโดยที่ไม่ต้องเอามาฝากไว้ที่กระทรวงการคลังเนี่ยต้องมีกฎหมายในระดับพราชบัญญัติกำกับเท่านั้นเหมือนกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆซึ่งเขาก็ทำกันได้ และข้อตกลงที่เป็นกระดาษเพียงไม่กี่แผน่นเป็นเรื่องที่เรายอมรับไม่ได้อีกต่อไปในเมื่อคณะกรรมาการวิสามาัญพิจารณาร่างว่าประมาณในปีก่อนๆจากทุกพักจนถึงปัจจุบันก็ติติงในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาดังนั้นผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสภาแห่งนี้จะโหวตรับนะครับในวาระที่หนึ่งและไปแก้ไขปรับปรุงในชั้นกรรมาการต่อไปไม่อย่างนั้นครับไม่รู้ว่าจะเขียนในรายงานข้อสังเกตไปเพื่ออะไร สำหรับข้อตกลงระหว่างหน่วยงานของรัฐกับกระทรวงการคลังที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายท่านอาจจะให้ความสนใจกับประโยคนี้ว่าที่บอกว่าพระราชบัญญัติข้อตกลงที่เกิดขึ้นก่อนพระราชบัญญัตินี้บังคับที่กฎหมายแก้ไขเนี่ยนะครับเพื่อให้เงินนองงบประมาณไม่ต้องไปฝากไว้ที่กระทรวงการคลังก็ให้ข้อตกลงตกลงนั้นสิ้นผลไปและให้นําเงินนองงบประมาณนั้นไปฝากไว้ที่กระทรวงการคลัง ในส่วนนี้ที่หลายท่านติิตงว่าอาจจะไม่ทันในการตรากฎหมายก็ไม่เป็นไรครับในเรื่องนี้ในชั้นกรรมธิการก็สามารถหารือเพื่อกําหนดกรอบระยะเวลาที่เหมาะสมในชั้นกรรมธิการวิสามันได้ซึ่งก็ไม่ขัดต่อหลักการในภาพใหญ่ของการเสนอแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ของผมแต่อย่างใดสุดท้ายครับท่านประธานครับในมาตราที่เจ็ดสิบอันนี้ก็มีแนวคิดเดียวกันกันกบมาตราที่28ครับ ก็คือในกรณีที่กระทรวงการคลังเนี่ยปกตินะครับกฎหมายนะครับกำหนดให้กระทรวงการคลังต้องจัดทํารายงานสถานะหนี้สาธารณะหนี้ภาครัฐและความเสี่ยงทางการคลังในวันสิ้นปีงบประมาณและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังด้วยเหตุที่ด้วยเหตุนี้ครับในเมื่อคณะรัฐมนตรีนะครับเขาบอกว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบรายงานแล้วนะครับแต่เดิมคือจบแล้วครับผมก็แก้ไขปรับเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่า เมื่อคณะรัฐมนตรีรับทราบแล้วก็ควรจะต้องมีการเปิดเผยรายงานดังกล่าวต่อสาธารณะผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ของกระทรวงการคลังด้วยเพราะภาระเพราะหนี้ภาครัฐหนี้สาธารณะและความเสี่ยงทางการคลังใครเป็นผู้แบกรับครับท่านประธานประชาชนครับประชาชนเป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงทางการคลังครับไม่ใช่คณะรัฐมนตรีครับดังนั้นประชาชนก็พึงรู้ได้ว่าความเสี่ยงทางการคลังหนี้ภาครัฐหนี้สาธารณะเป็นเท่าไหร่ครับนะฮะ ดังนั้นนะครับผมจึงเติมและแก้ไขประโยคเหล่านี้นะครับลงไปในพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัองอยู่ทั้งสิ้น3ประการก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับในเมื่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ก็ติติงในเรื่องของเงินนองก็ประมาณโดยเฉพาะเงินนองก็ประมาณ,นนอมาณของกองทัพเรื่อยมามีการระบุไว้ในรายงานข้อสังเกตของคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบประมาณเรื่อยมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะช่วยกันโหวตรับนะครับในวาระที่หนึ่งและไม่มีเหตุผลใดๆเลยครับที่จะปฏิเสธ และผมฝากไว้นิดนึงครับผมได้ยินเสียงแววแวๆมาครับว่ารัฐบาลจะอุ้มกฎหมายนี้ไปศึกษา60วันจะศึกษาอะไรครับเพราะว่าถ้าท่านอ่านรายงานข้อสังเกตมันตั้งแต่ปีไหนปีโน้นนะครับปีมาโวก่อนปี63ด้วยซ้ำไปเพราะปี63เป็นผมเป็นคณะกรรมาการพิจารณางบประมาณนะครับก่อนปี63ด้วยซ้ำไปครับก็รู้ต่างรู้ปัญหาคุยกันในคณะกรรมาการวิสามันอยู่ทุกปีงบประมาณ จะอุ้มไปทาไมครับ60วันครับผมคิดว่าควรที่จะต้องโหวดรับและเร่งแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้โดยเร็วเพื่อให้เงินน่องเข้าประมาณโดยเฉพาะเงินน่องเข้าประมาณของกองทัพมีความโปรง่งใสและเงินเหล่านั้นถูกใช้เพื่อประโยชน์และคุณูปการของประชาชนอย่างแท้จริงเดี๋ยวผมจะดูครับว่าวันนี้รัฐบาลจะอุ้มไป60วันจริงหรือเปล่าและจะเอาเหตุผลอะไรมาอุ้มนะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ